หลังจากตอนที่แล้วที่ชายปริศนาใส่หมวกกะลาสีได้ทำการโอลาโอลาลงไปเขานั้นได้ลากผู้ร้ายลงมาและทำการคุยกับพวกเขาจนได้รู้ว่า เขามันไม่ใช่คีระพร้อมกับยื่นภาพของคีระโยชิงิตัวจริงให้โดยมันนั้นชื่อว่าซาราเมะโอจิโร่เป็นนักโตคืนอายุยี่สิบสอง โตคืน มีอาชีพด้วยเหรอวะ นี่อาชีพนักโทษขึ้น หาเงินยังไงของมึงวะ แล้วมันนั้นได้เล่าความหลังไปว่า มันนั้นได้เคยเป็นเพื่อนกับคีระโยชิงิแต่แต่มันนั้นพูดไม่เข้าหูกับคีระโยชิงิคีระโยชิงิ แค้นมากและมันทำให้เขานั้นในวันที่เขานั้นเสพกัญชาคีระโยชิงิได้หลอกล่อเขาจนทำให้เขานั้นกินนิ้วตัวเองเข้าไปแล้วก็ในนิ้วตัวเองกลับคืนมา ว้าวแต่ชายปริศนาใส่หมวกกะสีก็ไม่เชื่อแต่ก็ได้ยาโซช่วยเอาไว้โดยพอบอกว่า คีระตัวจริงนั้นสถานที่เขาอยู่นั้นเป็นสถานที่ที่เขานั้นพบกับชายปริศนาใส่หมวกกะสีพวกเขาเลยไปดูกันจนพบว่า คีระโยชิงิเป็นศพแถมไม่มีอัณฑะยัดเข้แสดงว่าอัณฑะนั้นต้องอยู่กับชายปริศนาใส่หมวกกะลาสีแน่นอน ในฤดูไม้ไผ่ผีนะฮะเขาได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีชื่อว่าครอบครัวเงียชิกาตะ และทำให้เขานั้นต้องเปลี่ยนชื่อเป็น ฮิงาชิกาตะ โจสเกะแต่ก่อนที่เรานั้นจะเล่าตอนต่อไปนั้นเราขอเล่า Stand ของซานาเมะโอจิโร่กันก่อนโดย Stand นั้นมีชื่อว่าฟันฟันฟัน ฟัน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 นั้นมีความสามารถในการควบคุมคนต่างๆได้และมันก็สามารถควบคุมคนนู้นคนนี้นั้นได้แต่ต้องมีวิธีมากมายที่ผมได้เล่าไป part แรก จงกลับไปดูเดี๋ยวนี้นะถ้าใครไม่เข้าใจเอาล่ะเราจะทำความรู้จักกับตัวละครใหม่กันนะฮะซึ่งตัวละครใหม่นี้มีชื่อว่าเงียวชิกาตะโนริสุเกะที่สี่ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ ครอบครัวผลไม้นะฮะและเขาก็เปิดร้านผลไม้ด้วยชื่อว่า นิคาชิตะฟุตพาเร่ และ อุนโนริสเกะเนี่ยเขากำลังแนะนำกับครอบครัวของเขานะฮะว่าว่าครอบครัวของเขานั้นโคตรเยอะจำเป็นต้องพูดนะฮะ ประกอบไปด้วยนะฮะ เงียชิกาตะโจบินลูกชายคนโตของบ้านเงียชิกาตะโจชูไอโรจิตที่เราพูดไปนั่นแหละครับตั้งแต่ตอนแรกของเอ่อของแรกแรกนะนะ เงียชิกาตะฮาโตะลูกสาวคนแรกของบ้านหลังนี้เงียชิกาตะไดยะ เธอนั้นตาบอดเธอนั้นมองไม่เห็น หรือเปล่าไม่รู้ เธอนั้นเป็นลูกสองของบ้าน และเขาก็ไม่ได้เรียนด้วยเงียชิกาตะมัตสึบะ เขาเป็นน้าอ่าไม่ใช่น้าแต่ไปดิเป็นภรรยาของโจบิน นี่เงียชิกาตะ ซึ่งดูงี้เขาเป็นลูกของมัตสึบะกับโจบินนะฮะและแม่บ้าน นิจิมุระเคียวหลังจากแนะนำตัวกันเสร็จแล้วพวกเขานั้นจะถ่ายรูปกัน ซึ่งโจบินก็ได้เห็นว่ายาสุ กับโจสเกะนั้นจับมือกันเขานั้นไม่พอใจและเขาสังเกตอีกว่าโจนินนั้นไม่ได้อยู่เขาเลยทำการบอกกับพ่อของตัวเองว่า คุณพ่อฮะโจบินไม่อยู่ทำให้ คุณ เงชิกะตะโนริสุเกะที่สี่ไม่พอใจและก็แยกย้ายกันกลับ หลังจากนั้นคุณโนริสุเกะก็แนะนำให้รู้จักห้องของเขา ห้องของเขาก็คือห้องของโจสเกะนะครับ พอดีลืมสลับกันนะ <laughs> ซึ่งทำให้เรานั้นรู้ว่า ห้องนี้เป็นห้องของโจบิน แต่ถูกพ่อนั้นไล่ออกมา ให้ไปนอนอยู่ในรถหลังจากนั้นโนริสุเกะได้ทำการบอกกับ โจสเกะว่าว่า นายต้องดูแลลูกสาวของฉันนะ เขานั้นเป็นตาบอดเธอต้องดูแลเขาเพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีๆ หลังจากที่เขานั้น ได้พูดจบยาโซโฮก็จะกลับบ้านแต่หลังก่อนที่จะกลับบ้านคุณนิจิมุระ เคียว ได้ทำการบอกว่า ห้ามมาบ้านหลังนี้เด็ดขาดไม่งั้นมันจะโดนดี ทำให้ยาโซโฮนั้นเหวอไปเลยตัดมาที่โจสเกะกันบ้างโจสเกะนั้นกำลังอยู่กับไดยะซึ่งไดยะนั้นกำลังชงชาแต่ชงชาสนุกพี่แต่ทำให้โจสเกะโมโหกับสิ่งนี้จะไปคุยกับเขาซึ่งหลังจากคุยกันแล้วคุยสบายสบายทำให้เรานั้นเห็นสแตนลึกลับตัวหนึ่งหลังจากนั้น
ไดยะ อยู่ดี ๆ มันก็เนื้อฉีกขาดไปเลย
โจสเกะนั้นไม่รีโหลเขานั้นจะอุ้มไดยะแต่ บาดแผลของไดยะนั้นหายไป จึงทำให้โจสเกะนั้นแปลกใจมากอยู่ดีๆความทรงจำเกี่ยวกับคีระของเขานั้นก็หายไปเช่นกัน ทำให้เขานั้นจำเรื่องของคีระไม่ได้ และเขานั้นก็ได้คุยกับไดยะจนทำให้รู้ว่าสแตนที่ปริศนาเมื่อนี้คือสแตนของไดยะนั่นเองโดยสแตนของไดยะนั้นมีชื่อว่า แคลิฟอร์เนียคิงเบดจัง โดยสแตนตัวนี้มีความสามารถลบความทรงจำ ของคนใดคนหนึ่งออกไปได้ด้วยการทำปฏิกิริยาบางอย่างเช่นเขินอายนู่นนี่นั่น ซึ่งโจสเกะนั้น เป็นห่วงซึ่งทำให้โดนของฮิงาชิกาตะไดยะไปทันทีทันใด โจสเกะนั้นบอกว่าเอาความทรงจำของกูกลับคืนมาได้ไหมไดยะก็บอกว่าไม่ โจสเกะเลยโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณโนริสุเกะได้สั่งเอาไว้ว่า ห้ามทำร้ายคนนี้เด็ดขาดจากนั้นโจสเกะ ก็ได้คิดแผนการบางอย่างโดยทำล่อ ให้ในขณะที่ไดยะนั้นกำลังแต่งตัวอยู่ เขานั้นจะทำการใช้ซอฟต์แวร์ขโมยคุณสมบัติสวิตช์ไป และทำให้ไดยะนั้นไม่ได้ยินเสียง พอไม่ได้ยินเสียงเสร็จ เขานั้นจะเอาเงา เพราะว่าเงานั้นเป็นตัวปัจจัยที่จะทำให้ความทรงจำของเขากลับคืนมา แต่แผนแม่งแตก เยี่ยมเลย แผนแตก และทำให้เขานั้นโดนลบความทรงจำเกี่ยวกับยาสุโฮะไป หลังจากนั้นไดยะนั้นได้เข้ามาหาโจสเกะ เพราะว่าจะทำการตีกับโจสเกะ แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะว่าซอฟต์แวร์ยังไม่ได้เปิดฟองสบู่ ทำให้ฟองสบู่นั้นลอยไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เผลอแตกกลางห้องในระหว่างที่ โดยระหว่างนั้นคุณโนริสเกะได้เห็นอยู่ไว้ และดูดูเหมือนว่าตอนนั้นก็เริ่มมีแผนบางอย่างเกี่ยวกับโจสุเกะ และตอนที่สองก็จบลงไปแล้วขอโทษนะครับทุกคนขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ